สวัสดีครับนุโนนทองคนสร้างงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่7แล้วครับสำหรับการสานแห คลิปนี้ผมก็สิมานำเสนอ การเอาแขแหสิบหกเสา วิธีการเอาเป็นแบบใด ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับวิธีการเอาแข จากจอมมาเลยนะครับตัวนี้เป็นแหสิบหกเสา แขแถวแรกนี่ สิเอาสู่เสาเลยครับสิบหกเสากับสิบหกแข นี่ครับ ไม่มีเว้นนะเอาสู่ เอาสู่เสาเลย จากนั้น ไล่มาแถวที่สองครับขามมาสองตา นี่แถวที่สอง พอถ้าแถวที่สองนี่สิขามตาหนึ่งนับไป นี่ครับตาตาที่หนึ่ง แล้วก็ตาที่สองนี่เอาแข ก็ไล่ไปตาหนึ่งตาที่สองเอาแข ตาหนึ่งแถวที่สองเอาแข นี่ในอ่าเป็นแขแนวนอนแขที่สอง ไหลลงแนวดิ่งสิครับเนี่ยแถวที่สามขามมาสองตาคือกัน เอากันนับไปหนึ่งสองสาม ตาที่สามนี่เอาแขหนึ่งสองสาม ตาที่สามก็เอาแขหนึ่งสองสาม ตาที่สามเอาแข นี่เป็นแถวที่สาม เป็นแขแถวที่สามในแนวดิ่ง หนึ่ง สอง แถวสองขามมาสองตานี่แถวสาม ขามมาอีกสองตานี่เป็นแถวที่สี่ แถวที่สี่ก็นับไปหนึ่งสองสาม ตาที่สี่เอาแข เอาสีไล่ไปเรื่อยๆ แถวที่ห้า นี่แถวที่สี่แถวที่ห้าก็ขามมาสองตา เอาก็ไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ครับ ตาที่ห้าเอาแขไล่ไปโดยรอบสิแบบนี้ ลักษณะแบบนี้แขมันก็ต้องตรงกันแบบนี้ครับลงไป เนี่ยมันสิตรงกันไปเลย การเอาแขเนี่ยเป็นการ ขยายตาแห ให้มัน แหเฮาใหญ่ เป็นการเพิ่มตา นี่ครับแขมันสิตรงกัน ขามสองตาเอาแข ขามมาสองตาเอาแข เอาสานไปได้สี่รอบจังสิได้สองตานะครับ เพราะว่า ตาที่ห้านี่เฮาสิเอาแข สองรอบ สิเป็นตาหนึ่ง สี่รอบสิเป็นสองตา รอบที่ห้าเขาจังมาเอาแขกันนี่ครับในการสาน ในการเอาแขวิธีการเอาแข เมื่อมาถึงตาแขแล้วฮะก็ สอดลงตาเก่านี่ครับ เอาลงมาตาเก่านี่ตาแขที่มันตรงกัน เอาสอดมากเข้ามือกดไว้ เอากับพาดได้มา ด้านซ้ายมือเฮา ถ้าเอาจิ้มตักตัวนี้ครับตักระว่างเสา ระว่างตาแหนี่สองเถี่ยว แล้วก็มาเสียบระหว่างกลางของด้ายสองเส้น เฮาก็ไล่ นี่ครับไล่ดึงลงให้มันแน่น ตักตาเดียวนี่เปอร์เซ็นต์หลุดมันหลายเฮาต้อง ตักเอาสองตา ตัวนี้ ไม่มีทางหลุด นี่ครับแขแห เมื่อเฮาได้แขแหไปเนี่ยรอบต่อไปเฮาไปสานในในตาแขแหนี่มันสิได้เป็นสองตาจากที่ได้ตาหนึ่งมันก็เป็นสองตา มันก็สิขยาย ตาแหไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆเนื้อแหหลายไปเรื่อยๆ เมื่อสานมาตรงตาแขล่ะเฮาก็สิเอาแข ในตาต่อไปนี่ครับ เสียบลงตาเก่าเลยครับผ่ากลางเส้นด้ายมาเนี่ย ลงตาที่เฮาสานแล้วสุดท้ายว่างั้น เฮาก็พาดด้ายไปด้านซ้ายมือ ตักเข้าระหว่างตาแหนี่สองเถี่ยวนะครับ เถี่ยวที่สามนี่เฮามาตักผ่ากลาง ระหว่างด้ายสองเส้น เฮาก็ไล่ด้ายให้มันดีๆแล้วก็ดึงรัดเลย นี่ครับเป็นการเอาแข ง่ายๆ เบิ่งอีกรอบครับในการเอาแข นี่ครับตักลงตาเก่า มันก็ดึงให้ตึง จัดระเบียบด้ายให้ตึงเอามือเอานิ้วโป้งเฮากดไว้ มันก็พาดด้ายมาด้านซ้าย เสียบเข้าตาแหนะครับเสียบด้านหลังนี่เสียบเข้าตาแหนะ สองเถี่ยวสองรอบ จัดด้ายให้ไปอยู่ด้านเทิงนะครับอย่าให้มันผาดลงมา สองรอบรอบที่สามเราก็ตักผ้ากลางระหว่างด้ายสองเส้น มืออย่าฝ่าปล่อยเลยครับกดให้แน่นๆเวลาดึงรัดไหลจังปล่อย เนี่ยเป็นอันเรียบร้อยในการ เอาแขแห ก็ประมาณนี้ครับในการเอาแขแหสิบหกเสา ก็ขอฝากพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับ อุปสรรคอยู่ข้างหน้าใส่ความพยายามขาฝ่าไปถึงความสำเร็จให้ได้ครับ ขอบคุณครับ